ตอนนี้จากพะงันก็มาถึงสมุยอีกรอบหนึ่งแล้วค่ะกำลังจะไปซื้อตั๋วเรือ เพื่อนั่งเรือข้ามไปสุราษฎร์ต่อรถตู้ไปนคร แล้วค่อยต่อรถตู้จากนครไปตรัง นี่คือทริปของเรา นี่วันที่ไปอยู่พะงันสามสี่วัน เจริญอาหารมาก แต่รู้สึกว่าแบบเออตุ้ยหนุ่ยขึ้น วันนี้เรามาถึงที่ท่าเรือดอนสักแล้วค่ะ เราจะขึ้นรถตู้จากท่าเรือดอนสักตรงนี้นะคะ คือรถที่เราจะนั่งไปตรังนะคะ รถบัสเล็กมาถึงตรังแล้วค่ะ กินข้าวเย็นแล้ว แล้วก็เจอรถตุ๊กตุ๊กน่ารักมากเลย เป็นรถตุ๊กตุ๊กนำเที่ยว เขาเรียกตุ๊กตุ๊กหัวกบ น่ารักค่ะ กินอะไรนะคะ ติ่มซำและมีชาร้อน ชาร้อนที่นี่เขาก็จะใส่นมข้นมาให้ ถ้าเราไม่ชอบหวานมากเราก็อย่าคนอย่าคนไปถึงก้นๆนะคะ เมื่อกี้เจอไปแล้วร้านแรก หวานเจี๊ยบ แล้วก็คนเบาๆ แล้วก็จะได้อรรถรสพอสมควร โอเค เดี๋ยวจะมีปาท่องโก๋ตามมาเช้านี้จะออกไปหาอะไรทานกันแล้วก็เที่ยวอยู่ในเมืองตรังนะ เพราะว่าดูฟ้าดูฝนนี่ถ้าทางจะเดี๋ยวจะมีฝนตกอีกแน่ๆเลย เราก็อยู่ในนี้เพื่อรอดูก่อนว่าอากาศจะเป็นยังไง เราจะได้ไปเกาะกันไหมยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวติดตามชมนะคะ นี่สวยมากเลยค่ะ ตึกสิริบัน แถวนี้อาคารบ้านเรือนเป็นอาคารเรือนเก่าสีสวย นี้เราจะมากินร้านเซลองอที่มีก๋วยเตี๋ยวด้วย หอมก๋วยเตี๋ยวมากเลย มีเค้กด้วย น่ารักน่ารัก มีเมนู เมนูเขาก็วาดเองด้วยนะคะ มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อทานเล่น เบเกอรี่ เครื่องดื่ม บะหมี่เนื้อน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมคะ ส่วนอันนี้บะหมี่เล้งโอ้ยน่ากินมากๆ ของเรายังไม่มา <laughs> เราแบบสั่งธรรมดาธรรมดามากเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำเนื้อ เป็นคนไม่ชอบความเสี่ยง เรามาเที่ยวสวนพฤกษศาสตร์ทุ่งค่าย ฝนเทลงมาเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ฝนหยุดแล้ว เราจะเดินเข้าไปชมธรรมชาติข้างในกัน จุดนี้เราจะไปตรง สะพาน ข้างหน้าเป็นสะพานนะคะ เหมือนว่าตรงนี้เป็นหอให้เราเดินขึ้นไปชมวิวได้ ไปเราเดินขึ้นไปกัน เฮ้ย สะพานน่าหวาดเสียวมากว่าจะลื่นไหม เขาก็มีราวให้จับ อ๋อ มีทางเดินไปถึงตรงนู้นเลยค่ะคุณผู้ชม อุ้ยสะพานมันโยก โยกเยกโยกเยกด้วยนะคะท่านผู้ชม หยุดให้ดูธรรมชาตินิดนึง อันนี้เรามีเพื่อนมาด้วยนะคะ เดินไปต่อ พอเรามาถึงตรงนี้แล้ว เราจะขึ้นไปดู ชั้นบนสุดกันดีกว่านะคะ อ๋อ มันมีทางไปต่ออีกด้วยค่ะ ว้าว <laughs> นี่คนกลัวความสูงก็ น่าจะต้อง ไม่มองลงไปข้างล่างค่ะ เฮ้ย โอเค เอาล่ะ ระหว่างที่เราเดินเล่นอยู่วันนี้เราก็คุยกันไปด้วยดีกว่า ว่าช่วงที่ไปเกาะพะงันเนี่ย เราใช้ชีวิตอยู่ยังไงหลังจากที่ออกจากเกาะพะงันซื้อตั๋วเรืออะไรเรียบร้อยแล้วเป็นค่าเรือไปกลับแล้วนะคะ เงินก็หมดค่ะ เหลืองบอยู่ร้อยกว่าบาทค่ะ แต่ว่า เราก็ ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ เราก็มีเงินสำรองไว้อยู่นั่นแหละ แต่เราแค่อยากรู้ว่าไอ้งบ ห้าพัน เนี่ย มันพาเราไปถึงไหนได้บ้าง ก็สรุปว่าเราไปได้ถึงสมุยนะคะ คือถ้าเราไม่ได้ใช้เงินค่าเรือข้ามไปพะงันน่ะ เราก็สามารถนำเงินก้อนนั้นนั่งรถกลับเชียงใหม่ได้ <laughs> แต่ทีนี้เราวางแผนไว้แล้วว่าเราอยากจะไปเที่ยวต่อใช่ไหม เรามีแผนไปเยี่ยมเพื่อนฝูงเยอะแยะ เราก็เลยต้องไปต่อค่ะ ทีนี้พอไปพะงันน่ะ เราโชคดีมากเลยที่เจอเพื่อนๆ แล้วก็มี เพื่อนใจดีทำอาหารมาให้แก๊งเพื่อนที่เขาอยู่ที่พะงันอยู่แล้วน่ะ ทำอาหารมาให้ทุกมื้อ เอ้ยไม่ใช่ทุกมื้อ วันวันละครั้งนี่แหละ เอามาตั้งไว้แต่มันก็ทานได้ถึงเย็นนะ ทั้งกลางวันทั้งเย็นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ใช้วิธีหยอดกล่องเอานะ ใครกินแค่ไหนก็ได้ แล้วก็หยอดกล่องเอาตามความสะดวกความพอใจอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็น สังคมที่น่ารักค่ะ มีการเอื้อเฟื้อแบ่งปันกันโดยที่ไม่ได้หวังผลกำไรอะไรเลยนะ ช่วยเหลือกันน่ารักมากๆนะคะ ที่พะงันเรารู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีในการที่ได้ไปเยี่ยมเพื่อนที่นั่น และได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆที่ มีน้ำใจน่ารักกันทุกคนนะคะ ก็ถือว่าการไปพะงันครั้งนั้นก็ทำให้เราประทับใจมาก ส่วน วันนี้ เรามาถึงที่ตรังแล้ว เนื่องจากว่าที่ตรังมีเพื่อนที่เปิดร้านกาแฟอยู่ค่ะ ก็เลยมาเยี่ยมเยียนเขา เขาย้ายมาจากที่กรุงเทพนะ วันนี้มาเปิดที่ตรัง ก็ถือโอกาสมาเที่ยวตรังด้วย ตอนแรก เราว่าจะไป เที่ยว ข้ามไปเที่ยวเกาะสุกร แต่เนื่องจากว่าวันที่มาถึงปุ๊บเนี่ย ก็มาพร้อมพายุค่ะ แล้วคนที่เกาะเขาก็ส่งมาเสร็จมาบอกว่าพายุเข้า ไม่น่าจะไปได้ เรือเล็กเขาห้ามออกเนาะ เพราะว่าเราต้องข้ามเรือเล็กกันไป เราก็เลยต้องล้มเลิกแล้วก็เที่ยวอยู่ในตรังนี้ก่อน นะ ซึ่งวันที่ฮุ้งมาถึงก็คือวันที่ สิบเอ็ด ตุลาใช่ไหมคะ และณขณะนี้วันนี้ก็คือวันที่ สิบสอง ตุลา ซึ่งมันเป็นช่วงของพายุพอดี นี่ขณะที่พูดอยู่ที่ฝนก็ตกลงมานะคะ ก็เลยเพื่อความปลอดภัยนะ ก็เที่ยวอยู่ในนี้ก่อน ว่าในตรังเนี่ยเป็นเมืองที่น่ารักเป็นมีอาคารตึกเก่าบ้านเรือนสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากค่ะ แล้วก็มีอาหารอร่อยเยอะแยะมากนะ ตั้งแต่ทริปที่ออกจากบ้านมาเนี่ยคงรู้สึกว่าเฮ้ย คงกินเยอะมากเลยอะแต่ก็ดูแบบ หน้ากลมขึ้นนิดนึง <laughs> แต่ก็กินอิ่มนอนหลับมีความสุขดีรู้สึกโชคดีที่ได้เจอเพื่อนดีๆในทุกๆที่ที่ไปค่ะ <laughs> แม้ว่างบจะหมดแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> ระหว่างที่คุยไปเพลินๆเนี่ยค่ะ เราก็มาถึง ชั้นบนสุดของสะพานนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นทางลงนะ ตอนแรกเรามาจาก เรามาจากทางด้านนี้ มาถึงจุดจุดบนสุดนี้นะคะ ชั้นเรือนยอดชั้นบน สวยมาก แล้วมันก็จะมีบันไดลงไปสู่ทางนั้นแล้วนะ แล้วก็จะลงไปเรื่อยๆนะ สูง เสียวปะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ ดิฉันติดฝนอยู่บนยอดเรือนไม้เลยค่ะ ไปไหนไม่ได้แล้ว ฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆด้วย ฝนสาดด้วย แง่ไม่ได้เอาเสื้อกันฝนมาด้วย ต้นไม้โยกเยกโยกเยกค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนตก คงก็ออกไปไหนไม่ได้อีกแล้ว ก็ติดอยู่ที่นี่ในร้านลาอูคาเฟ่นะคะ จังหวัดตรัง ร้านนี้อยู่ในอำเภอเมืองตรังเลยค่ะ อยู่ที่ซอยวิเศษกุลสี่นะคะ ก็เดินเข้ามาในซอยก็เป็นซอยที่เงียบสงบนะ แต่ว่าร้านก็น่ารักสำหรับวันนี้เป็นวันอังคารร้านหยุดค่ะละแต่ว่าก็จะเปิดทุกวันหยุดวันอังคารนะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหน เราก็เลยคิดว่าจะนั่งอ่านหนังสือ นั่งวาดรูป นั่งเปื่อยๆอยู่ในร้านนี้แหละ ในร้านเนี่ยก็จะมีของขายมากมาย เดี๋ยวเราพาไปชมดูดีกว่าว่าในร้านเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ นอกจากกาแฟเครื่องดื่มและขนมนะคะ ร้านนี้ก็ยังมีสินค้าน่ารักน่ารักมากมายขายอยู่ด้วย สำหรับสาวๆที่ชอบการช้อปปิ้งนะคะ ว่าน่าจะชอบร้านนี้มากๆเลยทีเดียว นี่ก็มีลิปบาล์มลิปสีที่เป็น ออร์แกนิกนะคะ ไม่มีสารเคมีนะคะ แล้วก็ เทียนหอม ตุ้มหู ของกระจุกกระจิกมากมาย นะคะ รวมไปถึง นี่มี drip bag ของเราด้วย แล้วก็ ของ นี่ สติกเกอร์ เครื่องประดับ กระเป๋า ของมือสอง รวมไปถึงเสื้อผ้าด้วยนะคะ มีเสื้อผ้าวินเทจด้วย อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้ร้านจะเปิดแล้ว วันนี้ฟ้าใสฝนไม่ตกนะ แต่คิดว่าก็น่าจะตกตอนเย็นๆแหละ แต่วันนี้ช่วงเช้าๆ โชคดีที่มีแดดออก นี่วันนี้เรามีขนมเต็มตู้เลยค่ะ น่าทานมากๆ มีโฟคัสเซีย มีวานิลามัฟฟิน มีบรูกี้ บรูกี้นี่คืออะไรคะ แล้วก็มี Earl Grey โคน มีกาแฟจากดิฟฟอร์เฟนด้วยนะคะท่านผู้ชม <laughs> นี่บาริสต้า <laughs> บาริสต้าของเรา <laughs> ขนมน่ากิน เช้านี้เรามีขนมปังน่าทานด้วยค่ะ มันคือโฟคัสเซีย หน้ามะกอกและโรสแมรี่ และพริกไทยดำ อืม มันน่ากินมากท่านผู้ชม นี่หงมี โฟคัสเซีย ที่ร้านละอูทำนะคะ ดูด้านในสิคะท่านผู้ชม อืม อืม อุ่นมาร้อนๆ หอมกรอบอร่อยมากค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปไหน แค่ได้กินขนมปังนี้ก็ฟินแล้วค่ะท่านผู้ชม สวัสดีตอนเย็นค่ะ วันนี้ฮุกไม่ได้ไปไหนเลย เพราะว่าฟ้ามืดครึ้ม แล้วเราก็เลยนอนอ่านหนังสือแล้วก็จบไปหนึ่งเล่มค่ะ เย็นนี้ร้านปิดแล้วกำลังจะออกไป เอาผ้าไปซัก เพราะว่าที่ร้านซักผ้ามีเครื่องอบ แล้วก็จะแวะ อุ้ยกลัวแมวหนี แมวชอบแอบกระโดดหนีไปทางหน้าต่าง แล้ววันนี้เราจะเอาผ้าไปซักเสร็จแล้วก็จะแวะซื้ออาหารที่ตลาดตลาดตลาดที่มีอาหารขายนะคะ เราก็เตรียมกล่องไปด้วยนี่ เราเตรียมกล่องไปเพื่อไปใส่อาหาร วันนี้เราจะลดการใช้ถุงพลาสติกได้ประมาณ สามถึงสี่ใบเลยทีเดียวนะคะ นี่เรามาตลาดที่เป็นเหมือน night market ที่ขายอาหารนะคะ ชื่อตลาดชินตาการ์เด้น วันนี้เราจะมาซื้อ อาหารเย็นทาน ร้านส้มตำเมื่อวานก็มาซื้อรสเด็ดมาก นี่อาหารมื้อนี้ของเรามาเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นส้มตำ อันนี้เป็นไก่ อบ และอันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวค่ะ แต่อันนี้ที่ต้องใส่ถุงพลาสติก เพราะว่า กล่องเราหมด เรามีกล่อง <laughs> เราพกกล่องมาแค่นี้ เรามาดูกันดีกว่าว่า ข้าวเหนียว นี่ ข้าวเหนียวและก็ ไก่ นี่ไก่ร้านนี้อร่อยมากเลยค่ะ มันเป็นไก่อบสมุนไพรกลิ่นหอมรสอร่อย แล้วก็ส้มตำที่ขาดไม่ได้ในมื้อนี้ ตำใส่บัว ตำซั่วใส่บัวกุ้งสด นี่ น้องปลาร้าปลาร้าด้วย ต้องขออภัยท่านที่ไม่ชอบ ทานปลาร้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ฝนตกอีกเช่นเคย ร้านก็เลยปิดโดยปริยาย จริงๆวันนี้ไม่ใช่วันหยุดร้านนะคะ แล้วตอนนี้ก็เลยโดยความที่ฝนตกแล้วก็ซักผ้าแล้วเราก็จะเอาผ้าไปอบที่ร้านผ้าค่ะ นะแล้วก็ไปส่งของให้ลูกค้า เออ มีลูกค้าสั่ง drip bag มาพอดีเลย พอดีที่ร้านนี้มีสต็อกอยู่นะ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะเอาไปส่งให้ลูกค้าที่ไปรษณีย์ค่ะ นี่คือ เครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าค่ะ นี่เรามาอบผ้าแล้ว วันนี้ก็ วันที่สิบสี่ของการเดินทางของฮุงแล้วค่ะ ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะ ก็ยังอยู่ที่ตรังเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าติดฝนแล้วก็กำลังชิลสบายมากเลย นี่ก็เพิ่งไปกินอาหารเย็นกลับมา สำหรับวันนี้ก็ นอนชิลๆอ่านหนังสือไปนะคะ พรุ่งนี้โปรแกรมก็คงยังเหมือนเดิม พักผ่อนหยุดอยู่กับที่ไม่ได้ไปไหนนะคะกะว่าจะคงอ่านหนังสือจบอีกสักสองสามเล่ม <laughs> โอเค สำหรับวันนี้เราก็ขอไปพักผ่อนกันนะคะ บาย